เพื่อนก่อนที่เราจะ
You must tell me, when saying this, you must tell me before.
ไป ปั่น โอเค ก่อนที่เราจะไปปั่นจักรยานเราก็สำรวจจักรยานเราก่อนนะคะ อันนี้แฟนเขาบอกว่าไม่ยอมบอกแต่ก่อน ต้อง
But this
repair ก่อน
nearly empty.
อ๋ออย่า
Why you go saying this?
I slim no problem I not heavy complain about นิดหน่อยค่ะว่าไออะไรนะ
Easy to pump and
ลมไม่ค่อยมีค่ะ เพราะออยไปหลายกิโลอยู่ค่ะ ไปกับเพื่อน3 คนวันนี้นะคะ โอ้ I want for put a phone here too yeah แต่ว่ากระเป๋าด้วยจะต้องสั่งกระเป๋าตรงนี้ค่ะ นี่ออยปวดหลังค่ะ ก็เลยต้องมีตรงนี้ เวลาปั่นมันจะได้สบายหน่อย หลังจะได้ไม่ต้องแอน
เดี๋ยวจะทำแบบนิ่มลงมานิดนึง
หาอะไรกัน
หาของป่ากินค่ะผลไม้ป่า
หาผลไม้ป่าเหรอ มีอะไรมั่งอ่ะ
มาถ่ายได้ป้าไปเก็บเงาะป่ากิน
ไหนเงาะป่าแบบไหนอ่ะ
นี่ไงแย่งนกกินกันนะ
ยังอ๋อ นี่เหรอเขาเรียกเงาะป่า โอ้ย ที่บ้านเขาเรียกลอด ลอด ภาษาที่บ้านเขาเรียกลอด
อันนี้นกจิกแล้ว
นี่เหรอเงาะป่าของภาษาเหนือ โอ
ภาษาเหนือเรียกมหาหมอย
้ ย มาหำหมอย อ๋อ มันมีหมอยหมอย อ๋อ ที่บ้านเขาเรียกลอด
หอม
ลอด ภาษาสุรินทร์ อร่อยไหมคะ เปรี้ยวๆ กินตั้งแต่เด็กแล้วไอ้ตัวเนี้ย
หอมหวานอร่อย
ไหนไหนมีอีกไหม ขอถ่ายให้แฟนๆดูหน่อยสิ
ไม่มีแล้วเอาลูกเมื่อกี้ไปไหนแล้วไม่ได้เด็ดมันเนี่ย
อ๋อ
ล่วงไปแล้วลูกเมื่อกี้นกจิกไปแล้ว
แถวบ้านเยอะแยะ
ของชอบเลยแหละ
นี่
เปรี้ยวๆ อ๋อ เขาเรียกเงาะป่านี่เหรอ
เรียกเงาะป่าคนนครปฐมเรียกเงาะป่า
อ๋อ นครปฐมเรียกเงาะป่า ภาษาคนละภาษา ภาษาเหนือเขาเรียกอะไรนะ หมอยอะไรนะ
มหาหมอย
มา
บักหาหมอย
บักหำ
บักหาหมอย
อ๋อ โอ้โห ชื่อน่ารักแท้
ไปดูข้างหน้ามีอีก
บักหำ บักหำอะไรนะ บักหำหมอย อ๋อ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะ <laughs> จำแม่นเลยเหรอ บักหำหมอย ภาษาเหนือนะคะ ไหน
นี่ไงที่มาที่ไปคือบักหำหมอยภาษาเหนือที่บ้านเรียกนะคะเนี่ย
มันจะมีหมอยหุ้มอยู่
มันมี ใช่ อร่อย หอม
เนื้อในมันก็เหมือนกระทกลกแต่มันหวานหวาน
หวานหอม
เอา เป็นอย่างนี้
ไหมคนละครึ่ง
ไม่เอา
อืม
เปรี้ยวๆเนาะเคยกินแล้วสมัยเด็กๆกลืนน้ำลายตาม
นี่นะมีหลายลูกเลยเนี่ย เห็นทางอีสานเขาเอายอดมันไปลวกจิ้มน้ำพริกใช่ไหม
ไม่เคยกินอ่ะเคยกินแต่แบบสุกๆอ่ะ
เพื่อนเคยพาไปเด็ดแต่ว่าไม่มีใครกิน
เงาะป่านะคะ บักหำ หมอยจ้ะ
ทำหมอย
ไม่ใช่คำหยาบนะแต่ที่บ้านนะเขาเรียกแบบนี้จริงๆ
อร่อยหวานเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
ลูกเขียวนี่เปรี้ยวนิดๆแต่ส่วนลูกเหลืองนี่ไม่เปรี้ยว
หวาน
หอมหวาน
วิตามินเยอะมากพี่หยกแล้ว ยอดมันก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้ใช่ไหม
คุณค่าทางอาหารเยอะมาก
ใช่ไหมในยอดมันแบบไหน นี่
เนี่ยยอดมันเนี่ยแต่นี่มันแกนๆไม่อวบ
ยอด โอเคจ้ะ ไหนดอกมัน
ดอกมันสวย
ดอกสวยใช่ไหม โอ้โหดอกสีขาว ดอกยังไม่บาน ดอกยังไม่บาน
โอ้นี่ก็เยอะเหมือนกัน นี่ นี่
ออกเยอะเลย มีหมอยล้อมรอบดอกนะคะ ดอกไม้ป่า สวยงามมากค่ะ
กินอร่อย กินอย่างเดียว
ดอกดองตึงนี่แหละค่ะ
ชาวบ้านจะเรียกกันดอกก้ามปู
ชาวบ้านเขาจะเรียกกันบอกว่าดอกก้ามปูนะคะเพื่อนๆเนี่ย กำลังดังอยู่ในเฟซอยู่เลยนะคะ ดอกกระบองเพชรนะคะ กระบองเพชรป่า ยังตุมๆอยู่เลยนะคะยังไม่บาน นกนางคุ้มนะคะลายเหมือนนกเลยนะคะ
เนี่ยมาต้นเดียวมันก็ตั้งหลายสีไปเชื่อมันโกหกเรา
มีของป่าเยอะแยะให้ชม
ต้นก้ามปูจริงๆเนี่ยเดี๋ยวต้นหนึ่ง
ดงกระบองเพชรนะคะสวยงามจ้ะ
ต้นนี้ใบมันกินได้ไหมถ่ายในยูทูบอ่ะ เอาหน้า
บุกทรายไม่ไหว กลัวล้ม เมื่อเช้าก็ล้มตรงนี้ ดำน้ำดูปะการังที่เกาะจาน ท้ายทรี ลงเรือได้ที่นี่นะคะ อุทยานแห่งชาติ ผู้ใหญ่600เด็ก
ก่อไฟซีน่าจะไอ้ก่อเล็กๆอันนั้นละมั้งติดกันอะ
700 ทำไมเด็กแพงกว่า
มีราคาคนไทยคนไทย ราคาต่างชาติ
ต่างชาติมีด้วยเหรอ
มี
นี่ไงต่างชาติ800ผู้ใหญ่
800 อ๋อ
เด็ก คนละ700
อืม
เด็กไทย500เด็กไทยมันตัวเล็กหัวดำเลย500เด็กต่างนอกหัวแดงมันสะท้อนแสง
<laughs> เลยเพิ่มหน่อย
เลย 700
ผู้ใหญ่600ต่อคน
ก็โอเคนะคะ ราคานี้
เด็ก500
ไปได้กี่ชั่วโมง ฮะ
ไม่ได้ลงไหมหวังไม่ได้ลง
ลงไหม
ไม่ได้ลง ต้องโทรถาม
ต้องโทรถามนะคะ เราไปว่ายน้ำดูปะการังกันดีฝ่า นู่นเกาะนู่นนะคะ
ดำน้ำดูปะการัง2 ชั่วโมง
อ๋อ2 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ กระจู <laughs> อ้าวพักกินอาหารก่อนนะคะ กาแฟ ปะการังดีกว่า
8 คนจะไปหา
ลำละ
คนละ 600
ที่ไหนวะ
600
ไปครั้งละ8 คน
ลำละ600เป็นหัว
นู่นเกาะนู่นนะคะ
ลำไม่ถึงเขาก็บอกว่าเป็นลำ ก็เราลำหนึ่งอย่างน้อยต้องขึ้น8 คนไง
รู้ได้ไงเดี๋ยวก็ติดตัว
8
นักท่องเที่ยวค่ะ
6 5 3
เขามาปิกนิกกัน
ดูนะเด็กน้อยเล่นชิงช้า
โอ้ยสบายแท้
เออ
รองเท้านี่ยืมลูกมาใส่ก่อนนะ เอาเต็นท์มาเองคืนละ30 บาทต่อคนนะคะ ใช้ห้องน้ำฟรีค่ะ หน้าทะเลเลยนะคะเพื่อนๆ กินผัดไทย มาจ้าผัดไทยค่ะ อันนี้พริกใช่ไหม
พริกป่นพริกป่น
พริกป่น ที่หาดน้ำปกรณ์ค่ะจานเท่าไหร่นะพี่อัน จานละ60 บาทได้เยอะมากเลยค่ะ น่าทานมากเลย มีกุ้งตัวใหญ่ๆด้วย ปั่นจักรยานเสร็จก็มาเพิ่มพลัง
<laughs> รสแน่
<laughs> ชิมกัน
อร่อย
อร่อยมากๆค่ะ เขาลือว่าอร่อยก็เลยมาชิม
อร่อย
อร่อยจ้ะ กินหมดแล้วนะคะอร่อยมากๆตอนนี้เราก็กลับบ้านกันพรุ่งนี้มาใหม่มาทุกวันเลยนะคะปั่นจักรยานช่วงนี้ว่างค่ะ กลับบ้านค่ะ ทะเลค่ะฝั่งนู้น โอเค ไปบ้าน ทางนะ <laughs> เส้นทางธรรมชาติ